สวัสดีครับฟูจิครับจะมาตอบคำถามหนูมีเงิน หนึ่งแสน บาทตอนนี้เป็นสาวโรงงานค่ะอยากมีธุรกิจบ้านเช่าหรือโรงเลี้ยงไก่ก็ได้ค่ะเริ่มต้นจากอะไรคะถ้าจะให้ผมพูดเลยนะอยากมีธุรกิจบ้านเช่าและก็อยากจะมีโรงเลี้ยงไก่ใช่ไหมครับผมบอกเลยว่าอย่างแรกนะครับคุณต้องมีความรู้สมมุติว่าผมเข้าใจว่าคุณอยากจะมีธุรกิจบ้านเช่าพูดถึงเรื่องบ้านเช่าก่อนก็แล้วกันบ้านเช่าคุณรู้ไหมว่าจะทำบ้านเช่าแบบไหนให้คนมาเช่าเพราะหลายคนนะบ้านเช่าเนี่ยซื้อบ้านแล้วให้คนอื่นเช่ารู้ไหมว่าซื้อตรงไหนทำเลดีซื้อยังไงและตกแต่งยังไงให้คนมาเช่ากับเราแล้วการตลาดเราเป็นยังไงคนส่วนใหญ่ไม่เรียนรู้เรื่องการตลาดแล้วก็ซื้อมาแล้วก็ผิดเคยบอกครับว่าธุรกิจเราเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เรียนรู้กันแล้วก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือเจ๊งอ่ะก็คือเกิดการผิดพลาดแล้วก็ไปยืมเงินคนอื่นมาคุณพ่อคุณแม่ยืมเพื่อนยืมคนรักแล้วพอมาเปิดธุรกิจก็เกิดการผิดพลาดแล้วก็ล้มเหลวถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นผมแนะนำเลยจะทำยังไงเหรอแนะนำเลยนะฮะก็คือคุณต้องไปเพิ่มความรู้และอยากจะบอกว่าความรู้นั่นหมายถึงอะไรคุณต้องทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อคนให้ได้ถ้าเราเป็นประโยชน์ต่อคนได้เขาก็จะยอมจ่ายเงินให้กับเรานั่นหมายถึงคุณสร้างบ้านถ้าคุณทำบ้านหรือห้องเช่าแล้วมันเจ๋งกว่าคนอื่นคนอื่นจะเลือกห้องของคุณแต่ถ้าคุณทำให้เหมือนคนอื่นเดี๋ยวนี้คู่แข่งเยอะมากคุณจะไปถูกเลือกหรือเปล่าหรือคุณจะแพ้คู่แข่งหรือเปล่าถ้าคุณไม่รู้นั่นคือการพนัน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ๊งก็เพราะว่าเราไม่รู้จริงในยุคนี้คนขายมีคนขายเยอะกว่าคนซื้อครับมีห้องว่างให้เช่าเยอะถูกกดราคาแต่ถ้าคุณเป็นห้องว่างมีห้องว่างที่แตกต่างจากคนอื่นและเจ๋งกว่าคนอื่นนั่นคือเขาจะมาเช่าของคุณคุณจะมั่นใจขนาดไหนครับว่าห้องเช่าของคุณจะสวยกว่าคนอื่นการตลาดดีกว่าคนอื่นหรือมีความโดดเด่นและแตกต่างคนอื่นแน่นอนครับเหมือนกันคุณจะทำโรงเลี้ยงไก่ก็เหมือนกันจะทำให้ไข่มันใหญ่กว่าคนอื่นได้หรือเปล่าหรือการตลาดของคุณมีการเลี้ยงไก่แบบออร์แกนิกพิเศษหรือเปล่าเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่นะครับรวยยากก็เพราะว่าประสบความสำเร็จยากเพราะว่าเราไม่รู้ในช่องทางนั้นจริงๆยิ่งเป็นสาวโรงงานเราทำงานในโรงงานแล้วนะเราจะมีเวลาในศึกษาไหมเรามีเวลาออกมาศึกษาไหมยากครับเพราะฉะนั้นทางลัดก็คือการเรียนหนังสือเรียนการทำธุรกิจครับเพราะอะไรครับถ้าเราเรียนเรื่องการทำธุรกิจเราจะก้าวไปได้ไกลมากกว่ามันเป็นทางลัดสู่ความสำเร็จเลยเหมือนกันครับผมไม่รู้การทำธุรกิจผมไม่เรียนเรื่องการทำธุรกิจผมจะไปได้ไกลครับเพราะโชคดีพูดหลายครั้งครับเราเป็นมนุษย์เราสามารถเรียนลัดได้แต่ถ้าเราเป็นสิงโตเราไปถามคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ไม่สามารถสอนทำธุรกิจได้แต่เราเป็นมนุษย์เราสามารถเรียนกับกูรูเก่งๆกูรูเก่งๆสมมุติเป็นโค้ชเก่งๆสอนฟุตบอลถ้าคุณไปเรียนกับโค้ชเก่งๆสอนฟุตบอลคุณก็จะเก่งบอลเก่งบ้านคุณถ้าคุณเป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นหมอคุณจะรู้ว่าเป็นหมอไม่ยากถ้าบ้านคุณคุณพ่อคุณแม่เป็นตำรวจคุณก็จะรู้ว่าการเป็นตำรวจไม่ยากแต่ถ้าบ้านคุณทำธุรกิจอยู่แล้วแล้วมาเรียนเรื่องธุรกิจคุณจะเก่งขึ้นและถ้าบ้านคุณไม่ได้ทำธุรกิจเลยคุณจะทำธุรกิจได้ยากครับเพราะเราจะไม่รู้ว่า วิธีการหรือเคล็ดลับมันคืออะไรนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำเลยว่าเพื่อนๆจะต้องเรียนรู้เรื่องการทำธุรกิจครับ เรื่องแรกเลย คุณจะประหยัดมากกว่าการที่จะลงทุนแล้วมันจะพลาด ถ้าคุณไม่รู้เรื่องการทำธุรกิจแล้วมาทำธุรกิจเลย มันเท่ากับว่าคุณตัดต้นไม้ด้วยมือหรือคุณไปได้ขวานดีๆมา แต่คุณไม่รู้วิธีการตัดต้นไม้ ต้นไม้มันจะล้มทับคุณ มีการพลาดเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไม่ได้คุณต้องไปเรียนเรื่องการทำธุรกิจนั่นคือสิ่งสำคัญมากเลย ไม่จำเป็นจะต้องเรียนกับผม เรียนกับใครก็ได้แต่คุณไปเรียนมาเรื่องการทำธุรกิจมันเป็นทางลัดครับ และไปเรียนกับคนที่ทำธุรกิจจริงๆ นั่นคือโอกาสเลยครับ เป็นทางลัดเลย แนะนำครับสำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ ผมมีของขวัญให้ครับ ชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ แต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับ หรือ search คำว่า แอท ฟูจิฟูจิซากิ ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับ และอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ เพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับ ต้องเขียนนะครับ อย่าลืม เขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับ อย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ